สวัสดีวันที่ 3 มิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ อะไรนะ
วัดสนามเหนือ
วัดสนามเหนือนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะเกร็ดนะครับ
จะไปยังไงไม่รู้
นอนอ นอนอจะพาพี่เบลไปเที่ยวเกาะเกร็ดนี่ไง ถนนสู่เส้นทางเกาะเกร็ด ซึ่งมาถึง
ทำไมไม่เอาร่มมาด้วยเล่า
เวลา 9:54 นะครับ ซึ่ง วันนี้ ที่จอดรถแทบจะไม่เหลือแล้ว แต่ว่าพอดีมีจอดได้นิดหน่อย ก็ถ้าใครจะมาก็น่าจะต้องมาเร็วกว่านี้อีกนิดนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ก็อาจจะมีคน มาเยอะหน่อย อันนี้ก็เดินมาเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะเกร็ดนะครับ คนละ30 บาทไหม
ใช่ไหม
อ่านในรีวิว
หรอทำไมแพงจัง
<laughs>
บ้า3 บาทหรือเปล่า
ไม่รู้
ว่ายน้ำไปเถอะถ้างั้นอ่ะ
<laughs>
ข้ามไปหลังๆแค่3-4 บาทเอง
อ๋อ ไอ้ตรงข้ามเจ้าพระยาเนาะ
เออ ว่ายน้ำไปเถอะ30 บาทไม่คุ้มเลย
อ่ะครับ เดี๋ยวไปเจอที่เกาะเกร็ด อ่ะตอนนี้เราก็อยู่บนเรือข้ามฟากแล้วนะครับ มีคนเอาจักรยานมาปั่นเองด้วย
ขอตังค์
ขอตังค์ไม่มี ไม่มีเศษ เศษไม่ได้ใช้เศษอ่ะ พอได้เศษมาก็โยนทิ้งหมด ก็ตะกี้ได้ยินเขาประกาศว่า3 บาทนะครับ น่าจะจ่ายตอน ขาที่ลงเรือนะครับ เมื่อกี้ลงจาก ท่าเรือมาเราก็เลี้ยวซ้ายมาก่อนนะครับ เป็น ดูแล้วน่าจะเป็นตลาดที่สั้นกว่าก็เลยเดินมาก่อน แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันสั้นจริงหรือเปล่า เพราะว่าเดินมามันก็มี ร้านกาแฟ ตรงนี้ก็มีแผนที่เยอะเหมือนกันนะครับ
เขียวโซดาแดงโซดา แล้วของพี่จุ๊บแล้วของพี่หน่อยสี่แก้ว
เนี่ยถ้าเข้าไปก็จะมี มันก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ไปทางไหนดี ทางนี้เลยนะ
ตอนนั้นนอนที่นอนเราเคยดูคลิปมันเลี้ยวมาทางนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยมันแล้วก็กินกินแล้วฝั่งนู้นก็กินอีกแบบ
Coffee Bar ก็เหมือนกับ คนแถวนี้เขาก็จะเปิดบ้านเป็นร้านอาหาร เพื่อหารายได้เพิ่มเติม
หมดแล้ว
ครับตอนนี้เราก็มาถึง บ้านจ่ามงกุฎขนมมงคลนี่นะครับ เป็นคุณยุพินขนมมงคลเกาะเกร็ด ก็ตรงนี้ก็เป็นขนมเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หนูเนยนะครับ
ขนมแกะแล้วหิว
แล้วก็ <laughs> เอาก็กินเลยแกะดิ อันนี้เป็นขนมที่เราซื้อมานะครับ
เดี๋ยวจะกินอะไร
กินอันนี้
กิน กินเลยกินเลย
แล้วก็อันไหนที่พี่เบลจิ้มมาก็พี่เบลก็กินเลย
เดี๋ยวจิ้มอันนี้สีชมพู
อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงตลาดหลักแล้วนะครับ OTOP Village Champion หมู่บ้านองอ่างหมู่7นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับ หนูเนยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เขาบอกนะเมื่อกี้ ที่ว่ามันถึงแม้ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงเนี้ย
แต่มันก็น้อยลงเยอะมาก
แต่ว่ามันก็เริ่มจางๆแล้วอะไรอย่างนี้
ผิดแป๊บนึง
ครับ
แรงอ่ะ
ตอนนี้ก็มาถึง ร้านกาแฟบ้านเลขที่1นะครับ ก็จะมีโซนที่เป็นห้อยขาด้วยนะครับ ห้อยขา ก็ ถ้าเมื่อยๆแล้วก็มาห้อยขาแถวนี้ได้ นี่ก็จะเป็นบริเวณสะพานที่เป็นทางเข้านะครับ ก็ ตรงที่ห้อยขานี่มี ก็นั่งได้ประมาณ10คนนะครับ ก็เยอะอยู่ ตอนที่มานี่ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็คนไม่ได้เต็มร้านนะครับ ก็ยังมีที่นั่งอยู่ ก็มาสั่งกาแฟกินอย่างเดียวไม่ได้สั่งขนมอะไรกินนะ มันก็มีขนมต่างๆให้กินด้วยนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
แต่ว่า ขนมกินมาเยอะแหละ ก็อันนี้คือ ที่เหลือกลับบ้านนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวเกรียบว่าว ที่ยังเหลือกลับบ้านอยู่นะครับ ที่กินไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
นอนๆเป็นไงบ้างครับ
น้องหมดแรง
เกาะเกร็ด เกาะเกร็ด first time
น้องไม่ชอบสโลงสโลงติดฟันเจ็บ
<laughs> สลงที่เป็นขนมนะครับ ขากลับละครับ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ที่เรือข้ามฟากกลับนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนอนอ
อิ่ม ว่างร้อน
ร้อนอ่ะ
ร้อน
เออ
ร้อนจนเหนียวไปหมดเลย
ใช่